ค่ะดูสไลด์เลยใครได้ตอบเลยนะคะวันนี้ห้อง3มีตัวแทนมา3คนมาแข่งกันระหว่างห้องนะแข่งระหว่างห้อง นะคะไฟดาบอกหนูสู้ตายอยู่แล้วค่ะเอาละค่ะ สังเกตดีๆได้คำตอบโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดนี่หมายความว่าไม่ต้องเอาสมุดขึ้นมาแต่เธอต้องคิดนะคะต้องคิดในสมองนี่ต้องคิดไม่ใช่ว่ามองเฉยๆแล้วก็ตอบเลยไม่ได้แน่นอน ให้ตอบอย่างไรให้นักเรียนตอบว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับพร้อมยังพร้อมแล้วข้อที่1เศษ7ส่วน8หารด้วย2เปรียบเทียบกับเศษ7ส่วน8หารด้วย3ใครจะตอบยกมือ คณาทิพย์หนูมีสิทธิ์ตอบได้ครั้งเดียวเอาไมค์ไป ตัวแทนห้องนะ ห้ามบอกนะเดี๋ยวห้อง3เตรียมตัว คณาทิพย์
ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ
ทำไมถึงมากกว่าอธิบาย
เพราะหารน้อยได้คำตอบมาก หารมากได้คำตอบน้อยค่ะ
หนูบอกว่าหารน้อยได้คำตอบมากหารมากได้คำตอบน้อยเอาอะไรเป็นหลักไอ้ที่บอกหารมากหารน้อย
2กับ3ค่ะ
ค่ะแล้วตัวตั้งนี่ต้องมองไหม ต้องมองไหมคะ ต้องมองในกรณีที่ตัวตั้งเป็นอย่างไรกัน
เท่ากัน
เท่ากันค่ะเขาอธิบายถูกต้องเป๊ะเลยให้ไปเลย5คะแนนปรบมือให้ เอาแล้วมาแล้วนะคะห้อง3บอกหนูปล่อยไปก่อนนะคะอ่านดูใหม่10หารด้วยเศษ4ส่วน5เปรียบเทียบกับ10หารด้วยเศษ3ส่วน7ใครจะยกธนัญชิดาเอาไม้ไป
มากกว่าค่ะ
ทำไมถึงมากกว่า
เพราะว่า
ขอดูโจทย์ด้วยนะคะ
ตัวตั้ง
อธิบายเพราะว่า
มีค่าเท่ากันค่ะเราต้องดูที่ตัว เศษส่วนแล้ว ขั้นแรกก็ต้องดูที่ตัวส่วนค่ะ ถ้าตัวส่วนน้อยก็จะมีค่ามากกว่าตัวส่วนที่ค่า มากอะค่ะ
อธิบายจนครูงงแล้วอะนะคะห้องหนึ่งใครคิดว่าธนัญชิดาอธิบายผิด ใครคิดว่าธนัญชิดาตอบผิดยกมือ ธนาธิดาบอกว่าเติมเครื่องหมายมากกว่า ไม่มีค้านใช่ไหมคะ อ่ะเอาไม้มา วันนี้ลูกมาเบญจวรรณ เร็วเลยค่ะอธิบายเร็วเลย น้อยกว่า
นำมาหารกันค่ะ
ใช่นำมาหารกันถ้าหนูบอกคำตอบเดียวว่าเหตุผลว่าอ๋อนำมาหารกันแล้วได้มากกว่าเขาเรียกว่าตอบแบบไม่มีเหตุผล ต้องอธิบายได้แบบธนาทิพย์อธิบายเมื่อกี้เนี้ย ถ้าให้ครูสรุปว่าทำไมหนูถึงตอบถูกก็เมื่อกี้ธนัญชิดาตอบมากหนูก็เลยตอบน้อย โดยที่น้อยหนูก็ไม่รู้ว่ามีที่มาอย่างไร ไม่ได้ค่ะใครจะแก้ตัว ห้องหนึ่งใครจะแก้ตัว หนึ่ง สอง ธนาทิพย์
ตอบน้อยครับ
ตอบน้อยกว่าคุณครูให้บอกเลยว่าถูกต้องอธิบาย
เพราะว่าถ้าสลับกันแล้ว เพราะทั้งสองคู่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ ถ้าเกิดสลับกันแล้วมันหารไม่ลงตัวแล้วเอามาคู
คุณครูว่าหนูจะทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากกันเนี่ย
ณกันแล้วมันได้น้อยกว่า
กรณีนี้ในกรณีที่ตัวตั้งเท่ากันคือ10กับ10เมื่อตัวตั้งเท่ากันปั๊บ10กับ10มองที่ตัวหารเลยพี่นาอย่างที่หนูว่าครั้งแรกตัวหารน้อยคำตอบมากตัวหารมากคำตอบน้อยดังนั้นหนูมามองที่ว่า4ส่วน5เนี่ยเป็นตัวหารที่มากหรือน้อย
น้อยครับ
ถ้าน้อยคำตอบต้องได้มาก ในกรณีที่ตัวตั้งเท่ากัน
ได้มากครับ
ตัวหารตัวแรก4ส่วน5มากกว่าแล้วหนูมองอย่างไรว่ามันมากกว่า
แล้วทำให้เป็นจำนวนคละแล้วถ้าเกิดตัวหาร
มันไม่คละค่ะเพราะมันเป็นเศษส่วนแท้อยู่แล้วเป็นคละไม่ได้ ใครอธิบายเพิ่มเติมได้คุณครูไม่ให้คะแนนนะ เพราะว่าอธิบายผิด นักเรียนมองข้อนี้อาจจะเป็นบทเรียนของนักเรียนข้อต่อไป ดูเบญจวรรณดู นะคะ อย่าประเภทยกเมฆตอบไม่เอา ถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนมองดู10กับ10เป็นตัวตั้งตัวตั้งเท่ากันปั๊บไปดูที่ตัวหาร ตัวหารก็คือ4ส่วน5กับ3ส่วน7เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อยก็จับมันออกมาสิคะแล้วก็ไขว้ไป ในการเปรียบเทียบเศษส่วน4ส่วน5 3ส่วน7ไขว้ปั๊บ4คูณ7ได้28จำนวนหน้ามีค่า28จำนวนหลัง3คูณ5เท่ากับ15 28มากกว่า15ตัวตั้งเท่ากันตัวหารมากคำตอบน้อย พอได้ยังพอได้แล้วเอาละค่ะไม่ได้คะแนนนะเพราะว่าข้อนี้ครูเฉลยถูกคำตอบต้องเป็นของครูปรบมือให้ครูก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เศษ5ส่วน13หารด้วย1เปรียบเทียบกับเศษ5ส่วน13หารด้วยเศษ3ส่วน3อ่ะธัญรัตน์เอาไม้ไปเลย อ่ะเตรียมไว้เลยคนอื่นเตรียมไว้เลยเผื่อเพื่อนตอบผิดนะคะ
เท่ากับค่ะ
เติมเครื่องหมาย
เท่ากับค่ะ
อธิบายค่ะอธิบาย
เพราะว่าตัวตั้งค่ะมีค่าเท่ากันให้ไปดูที่ตัวหารค่ะ แล้วตัวหารค่ะตัวที่สองเศษส่วนค่ะมีเศษและส่วนมีค่าเท่ากันก็คือเท่ากับหนึ่งค่ะจำนวนหน้าค่ะตัวหารค่ะมีค่าเท่าหนึ่ง ดังนั้นจึงเท่ากับค่ะ
คือตัวตั้งก็เท่ากันตัวหารก็เท่ากันมันก็เลยมีค่าเท่ากันใช่ไหมสุภกร
เท่ากัน เท่ากับ
ถ้าสุภกรอธิบายที่ธัญรัตน์ถูกคะแนนเป็นของห้องหนึ่ง สุภกรยืน ลองโอยเลยละ สุภกรยืนเร็ว ตัวตั้งเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
ตัวตั้งเท่าไหร่ลูก ตัวตั้งเท่าไหร่คะ
เศษ5ส่วน13
ถูกต้องเท่ากันทั้งคู่ไปดูที่ตัวหลังตัวหลังเท่ากันไหมคะ
เท่ากัน
เท่ากันเอ๊ะตัวหน้านี้เข้าหนึ่งแล้วข้างหลังนั้นตัวหลังนี้คือเศษ3ส่วน3ทำไมจึงเท่ากับ1ทำไมจึงเท่ากับ1เพรา
เศษ3เท่ากัน
ะว่าตัวเศษและตัวส่วนมีค่าเท่ากันจึงเท่ากับ1อ่ะครั้งนี้อนุโลมให้อ่ะปรบมือห้องหนึ่งค่ะ ห้องสามแก้ตัวใหม่ลูกพยายามยกมือ เศษ11ส่วน15หารด้วยเศษ1ส่วน2เปรียบเทียบกับเศษ11ส่วน15หารด้วยเศษ3ส่วน6อ่ะลูกหิน6/3เอาไม้ไปเลยค่ะ ส่งไม้เร็วๆค่ะนักเรียนช่วยกันนิดหนึ่ง
เท่ากับครับ
เท่ากับอธิบายค่ะ
เพราะตัวตั้งก็เท่ากัน
อะไรนะคะ
เพราะตัวตั้งก็เท่ากันครับ
ตัวตั้งเท่ากัน ไปดูที่ตัวหาร
ตัวหาร เศษ1ส่วน2
เศษ1ส่วน2
กับเศษ3ส่วน6เศษ3ส่วน6ทำให้เป็น เศษส่วนอย่างต่ำ ได้เศษ1ส่วน2
จึงมีค่า
เท่ากัน
ถูกต้องปรบมือให้ลูกหินค่ะถูกต้อง อีกข้อหนึ่งตัดสินเลยนะคะอีกข้อหนึ่งตัดสิน เศษ9ส่วน8หารด้วยเศษ2ส่วน3เศษ8ส่วน9หารด้วยเศษ2ส่วน3ธัญรัตน์ค่ะ คะ
น่าจะมากกว่าค่ะ
อย่าพูดใช้ว่าน่าจะคณิตศาสตร์ต้องเป๊ะ
มากกว่าค่ะ
มากกว่า ถูกต้องอธิบาย
เพราะว่า หนูดูจากตัวตั้งค่ะตัวตั้งค่ะ ตัวเศษอะค่ะหนูดูตัวเศษและตัวส่วนค่ะมี เพราะว่า ตัวเศษส่วนของตัวแรกค่ะ มันมีค่าน้อยกว่าตัวเศษตัวเศษตัวส่วนของตัวตั้ง
ตรงไหนที่มันบ่งบอกว่าน้อยกว่า
เศษเก้าเพราะว่า เศษ9/8ค่ะเป็นเศษเกินค่ะ
ถูกต้องหนึ่งมองและมุมมองเพราะว่าเศษ9ส่วน8เนี่ยเป็นเศษเกินมีจำนวนนับเพิ่มขึ้นมาพอเป็นจำนวนนับ1ปั๊บมันมากกว่าอยู่แล้วจำนวนหลังเนี้ยมันมีค่าน้อยกว่าถูกไหมคะตัวตั้งมากกว่าในกรณีที่ตัวหารเท่ากันผลหารที่ออกมาจึงมีค่ามากกว่าปรบมือให้ธัญรัตน์ค่ะถูกต้อง
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะคะสรุปแล้ววันนี้ ห้อง3บอกว่าเรามาน้อยคนก็ใช้ได้นะคะใช้ได้แต่ห้องหนึ่งก็ยังซ้ำคนอยู่วันนี้ที่ประสบความสำเร็จ1ธนาทิพย์ธัญรัตน์อย่างเงี้ยโอเคใช้ได้ดังนั้นนักเรียนหลายคนที่บอกยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นออกมาพยายามแสดงความคิดเห็นออกมาถูกหรือผิดแล้วนักเรียนจะได้คิดต่อนะคะ ตอนนี้ไปต่อ นะคะ ใครมีอะไรสงสัย ดูต่อเลยวันนี้ไปเรื่องของ เรื่องอะไรคะ การหารจำนวนคละการหารจำนวนคละเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแล้วจึงหารกันคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณครูไม่สอนทำได้ไหม ได้ไหนใครคิดว่าทำได้ยกมือ มีอยู่3คน ใครคิดว่าทำไม่ได้ยกมือ เอาละค่ะ3คนต้องช่วยอธิบายค่ะเอาไมค์ไปเลย อธิบายค่ะ ถ้าเป็นจำนวนคละช่วยกันตอบเริ่มต้นประโยคแรกธนาชิดา
ต้องปรับจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินค่ะ
ปรับจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนต่อจากนั้นพยดา
ก็เหมือนกับการคูณเศษเกินค่ะ
ก็เหมือนกับการคูณเศษเกินหรือการคูณเศษส่วนนั่นเองทำอย่างไรคะ
เอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนค่ะ
อันนี้คือวิธีที่หนึ่งแต่ถ้าเราไม่ใช้วิธีที่หนึ่งเราสามารถใช้วิธีอะไรได้
วิธีที่สองค่ะ
ใช้วิธีที่สองคือจับคู่ตัดทอนกี่คู่
สี่คู่ค่ะ
สี่คู่แต่ลูกหินรู้ไหมว่าที่ไฟดาอธิบายเนี่ยมันข้ามไปหนึ่งขั้นตอนตรงขั้นตอนไหนคะ ขั้นตอนไหนเอ่ยเมื่อกี้ธนาชิตาบอกว่าปรับตัวจำนวนค้าอยู่ในรูปของเศษเกินพอเป็นเศษเกินปั๊บ เขาก็ไปตัดทอนเลยหรือนำเศษคูณเศษเลยซึ่งเป็นข้ามไปหนึ่งขั้นตอนขั้นตอนไหนที่ข้ามไป ขั้นตอนไหนเอ่ย
คูณ
เปลี่ยนหารเป็น
คูณ
คูณแล้วคูณด้วย
ตัวกลับของเศษส่วนตัวกลับของตัวหารครับ
เศษส่วนกลับของตัวหารอ่ะปรบมือให้ทั้ง3คนค่ะ
ตัว
อ่ะลองดูนะคะไปทบทวนก่อน คุณครูตั้งไว้ว่าวันนี้การบ้านจะให้ประมาณสัก6ข้อ แต่คุณครูว่ามันมีแต่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆห้อง3ตอบดีห้อง1ยังปรึกษากันตลอด โดยเฉพาะนักเรียนหญิง ใครรู้ตัวเป็นผู้หญิงบ้างใครไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเป็นผู้หญิงผู้ชาย อ่ะลองมาดูเศษ7ส่วน2